สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสมศักดิ์พาเพลินนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวร้านค้าใหม่หรือบ้านใหม่ของเรานะคะ มาดูกันว่าร้านใหม่ที่เราจะขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ จะสวยแค่ไหน เราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากหน้าร้านเลยนะคะ ก็จะติดกับริมถนนแบบนี้เลยนะคะ ก็จะติดกับริมถนนแบบนี้เลยนะคะ วิวสวยมากๆนะคะ หน้าร้านหลังปรับปรุงเสร็จก็จะประมาณนี้เลยค่ะ สวยมากนะคะ หลังปรับปรุงเสร็จก็จะเตียนประมาณนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดูสวนข้างบ้านกันนะคะ ไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปเล็กๆ นี่ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปเล็กๆ น้อยๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นมุมถ่ายรูปนะคะ ก็มีสวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามานั่งถ่ายรูปกันได้นะคะ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูสวนกันเลยนะคะ ต้นแรกนะคะก็จะเป็นต้นส้มโอนะคะ ต้นที่สองก็จะเป็นต้นมะม่วงแอปเปิลต้นที่สามก็จะเป็นน้อยหน่านะคะ ต้นที่สี่ก็จะเป็นต้นมะยมนะคะ ต้นที่ห้าก็จะเป็นมะม่วงต้นใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ต้นที่หกก็จะเป็นส้มโออีกนะคะ ที่เจ็ดก็ส้มโอนะคะ และที่แปดก็จะมีน้อยหน่าด้วยนะคะ ที่เก้าจะมีมะพร้าวกะทิหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็มะขามหวานสองต้นนะคะ มะพร้าวกะทิหนึ่งต้นนะคะ ออกลูกแล้วนะ แล้วก็มะขามหวานนะคะ แล้วก็จะมีเป็นทุเรียนน้ำด้วยนะคะ1ถึง2ต้นนะคะ แล้วทีนี้นะคะก็จะเป็นแท้งน้ำค่ะ สวยมากนะคะ วิวก็คือหลักร้อยหลักล้านเลยนะคะ นี่ก็คืออยู่ตรงสวนนะคะทุกคน อยู่ตรงสวนคือสวยมากค่ะทุกคน มองไปทางบ้านคือสวยเลยนะคะ เป็นวิวขึ้นไปทางนู้นได้เลยนะคะ แทงน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย